เห็นแบบว่ามีมุกพวกคำกลองคำกลอนอะไรด้วยใช่ไหมฮะพี่โอเลี้ยง
คำกลอนก็มี
ยังไงฮะ
อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนสายฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่รายการรู้หน้าไม่รู้วัยทางช่องเจ็ด เอช ดี เอ่ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อหมดมองมิตรมองมันหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา
อ่ะ
เมื่อมอดมวยแม้หมูหมาไม่มามอง
เอาอีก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 
อันอ้อยตาลหวานลิ้นเราสิ้นซาก อารมณ์ปากหวานหูไม่รู้หายแม้นเจ็บอือหมื่นแสนนี่แคลงคลายเจ็บจนตายก็เพราะเหน็บเจ็บใจเอ้ย
เอาอีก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 คำจำกัดความของปรัศนีในรอบ End Game คือจากหางเครื่อง สู่ดาวตลก กายสไปร์คุณมีตัวช่วยกลับมาได้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะทั้งหมดห้าตัวช่วยจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนครับ
เหตุการณ์นะ เอาไง
เหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์ พิธีเปิดโรงละครแห่งชาติอย่างเป็นทางการ ในปีที่ปรัศนีท่านนี้อายุห้าขวบ คุณจะตอบครั้งแรกว่าปรัศนี ในรอบ End Game อายุเท่าไหร่
หกสิบห้าครับ
คุณตอบมาแล้วนะฮะ คุณขันตอบมาแล้วนะฮะว่า ปรัศนีในรอบ End Game อายุหกสิบห้าปีปรัศนีครับคุณมีอายุหกสิบห้าปี ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ยอมกลับบ้านนะ
ครั้งแรกผ่านไปแล้วคุณยังมีอีกสองครั้งคุณยังมีอีกสองครั้งคุณเลือกตอบสามครั้ง เอาล่ะ ครั้งที่สองคุณจะเลือกใช้ตัวช่วยอะไรเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำ
ความทรงจำครับ
เป็นที่รู้จักในบทหลวงพ่อ จากภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรหลวงพ่อยืมตังสองร้อยครับประมาณ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
เป็นที่รู้จักจากบทหลวงพ่อในภาพยนตร์เรื่องแย้มยโสธรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
ครั้งที่สอง คุณจะตอบว่าปรัศนีในรอบเอ็นเกมของเราอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าปี ปรัศนีครับ คุณมีอายุหกสิบเก้าปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
พอยอมครับพี่
หกสิบห้าไปแล้วหกสิบเก้าไปแล้วมันยังไม่ใช่นะฮะคุณยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งกับเงิน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทคุณจะเลือกใช้ตัวช่วยอะไรครับ
คนดังครับ
คนดังครับ แอนดี้เซอร์คิส เกิดเมื่อตอนที่ปรัศนีท่านนี้อายุสี่ขวบ โอกาสสุดท้ายแล้วนะ กายสไปร์คุณคิดว่าปรัศนีในรอบ End Game อายุเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าครับ
ตอบมาแล้วว่าห้าสิบเก้าปี
ยิ้มแบบนี้ผมใจเสียเลย
โอกาสครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ปรัศนีรอบ End Game ครับคุณอายุห้าสิบเก้าปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
หกสิบต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ปรัศนีในรอบ End Game เชิญแนะนำตัวพร้อมอายุครับ
ครับ ครับผมสมพงษ์ไกรธีรางกูลหรือชื่อในการแสดงโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับ
ครับ อายุ
หกสิบเอ็ดปีครับ
หกสิบเอ็ดปี มีคนเดาว่าหกสิบเอ็ดนะเมื่อกี้สายสืบ คำจำกัดความว่าจากหางเครื่องสู่ดาวตลกเนี่ยคืออะไรครับพี่โอเลี้ยง
ครับ คือเริ่มเริ่มแรกเลยเนี่ย ผมว่ากะจะมาเป็นนักร้องเข้าสู่วงการแต่
อ่าอ่า
ไปสมัครเขาไม่ให้ร้องเขาให้เป็นหางเครื่องก่อนเลยอันดับแรกวงก้องนภาลูกทนสมัยก่อนอยู่แถวฝั่งทนนะ
อืมอืม ครับ
ไปคิดว่าจะได้เป็นนักร้องแต่ไม่ใช่ เขาให้ไปซ้อมเต้นให้เป็นหางเครื่องก่อน
อ๋อ
พอช่วงนั้นวงไหนถ้ามีหางเครื่องเยอะๆนี่เขาจะอลังการมาก
โอ้
คือไม่จำกัดหน้าตาไม่จำกัดรูปร่างอ่ะขอให้เต้นได้โอเคก็เลยได้มาเป็นหางเครื่อง
อย่างหาง หางเครื่องสมัยก่อนนี่เขาเต้นยังไงฮะขอขอขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
เขาจะมีหลายๆจังหวะเอา
ฮะเอาเท่าที่ได้
เอาเอาพอเซิร์ฟเซิร์ฟเอาสามช่ามา เอาเต้นเต้นด้วยกันนะ
เอา คุณเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอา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 
เราต้องมีผู้ช่วย
เอาผู้ช่วยดิมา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 
เออจะนั่งให้แบบจะนั่งแผล
แม่
ได้
กดทับไม่ได้นะคะ
โอ้โหมา
อยากลุกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
จะนั่งแผลกดทับไม่ได้
อ่า
หรอตรงนี้หรอ
ตรงนั้นก็ได้ฮะมา
อ่าอ่าคุณอยู่ตรงนี้จ้ะ
แต่ก่อนนี่เขาอยู่
ไปเดินได้ปะเนี่ย
หัวหน้าทีมเต้นเขาเรียกว่าเฟิร์ส
เออระวัง มา
เต้นตามตามเฟิร์สนะขอสามช่า
จังหวะแรกสามช่าฮะ
อ่ะ ไป
ไอ้ แค่นี้เลยเหรอคะ
แค่นี้เนาะสามช่า
ทำไม ทำไมพี่ เฮ
จะห้มุนยังคะหมุน
เอาหมุนครับ
เอาหมุน
เดี๋ยวก่อนนะ
ตัว
เออเออ
นี่ห่างเครื่องจริงใช่ไหมเนี่ยพี่โอเลี้ยง
นี่ ตะลงขอตะลงขอตะลงตะลงมา
ตะลง
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลิดีอ่ะ
นี่นี่จังหวะอะไรนะ นี่ตะลุงเหรอ
ตะลุง
มีเพลงแบบนี้แหละ
พี่ป๋อมพี่ป๋อมเหมือนชักชักกระตุกอ่ะ
ดูดูเท้าพี่โอเลี้ยงไง เฮ้ยเต้น
เออ
โอเค
ไม่ง่ายนะ
ขอบคุณขอบคุณนะสายสืบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
ขอบคุณนะสายสืบ
สเต็ปไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้
สเต็ปนี่จำจำแทบไม่ค่อยได้แล้ว
ครับอ๋อมันนานแล้วเนาะ
เพราะว่าไม่ได้เต้นนานแล้ว
จากหางเครื่องมาเป็นตลกเลยไหมฮะ
หลังจากนั้นก็อยู่ไปหลายปีเหมือนกันนะ พอตลกขาดมีช่วงเขาตลกเขาขาด
อ่า
เขาก็เลยดึงผมขึ้นไปเล่น ไปเล่นคู่กับคนที่มาไอ้ที่เป็นอาจารย์นะ
จะไม่เคยเล่นก็ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยแต่ว่าเคยจำเขาเห็นเล่นเราก็จำได้หมด
อืม ครับ
พอมาเล่นเออมันสนุกดีชอบเข้าทางเลย
เออเออ
ตั้งนั้นเล่นตลกมาเรื่อยฮะ
ก็เริ่มจากวันนั้นเลยที่แบบตลก
เริ่มจากวันนั้นเลยครับต้องวงสุริยาฟ้าปทุมครั้งแรกที่เล่นตลก
ครับแล้ว
หลังจาก
มีมุกประจำตัวไหมฮะมุกประจำตัวที่แบบทำให้คนจดจำคือมุกอะไร
เอ่อเล่นเรียนเสียงหลวงพ่อคูณ
ยังไงฮะยังไง
เรียนเสียงหลวงพ่อคูณก็ครั้งแรกที่เล่นอยู่เรากลัวเป็นบาปเหมือนกันแล้ว
อ่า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 
เลยเข้าไปกราบท่านที่วัดบ้านไร่
ไปขอท่านก่อน
ขอท่านก่อน ตอนนั้นอยู่กับพี่เป็ด บอกหลวงพ่อครับผมโอเลี้ยงกราบขออนุญาตเอาเสียงหลวงพ่อไปเล่นตลกจะเป็นบาปไหมครับ หลวงพ่อบอกเออไม่เป็นไรแล้วก็น้อยเอ้ย อนุญาตให้ทำมาหากินไปไม่เป็นบาปดอก ได้ขี้กากก็กินหัวมึงเอง ไอ้ขี้กากพูดเองฮะ
เออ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 
คิดถึงกูก็มาหากูลูกหลานเอ้ยประมาณนี้
ฮะ เออท่านก็ให้อนุญาต
ท่านก็อนุญาตครับ
อ่ะ
ก็เล่นกันมาเรื่อย แล้วก็มุกพ่อใหญ่จิ๋ว พ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยเคยไปแสดงให้ท่านดูแล้ว
ครับ
แล้วขออนุญาตท่านด้วย
ยังไง
การจะเล่นพ่อใหญ่จิ๋วต้องมีแว่นก่อนนะองค์ประกอบท่านเวลาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในแว่นท่านหนาเบ้อเลยเลย
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องใส่แว่นก่อนจริงๆมันต้องมีพวงมาลัยนะ
ครับ
พวงมาลัยไม่เอามาวันนี้ พวงมาลัยขายไปแล้ว
<laughs> พวงมาลัยยังขายเลยตอนนี้
เออหวัดดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน เออพ่อรายการนี้ก็ดีลูกรู้รู้หน้าไม่รู้วัยเออพ่อก็ชอบลูกดูไปจำพ่อ เออเวลาท่านนึกไม่ออกก็จะคางประมาณนี้นะ
อ๋อ อย่างนี้
เออก็ระวังตัวเลยลูกนะทุกวันนี้ก็โรคระบาดมาเยอะลูกรีบไปฉีดวัคซีนกันลูกนะเออว่ากันไปลูกเออประเทศชาติมั่งคงประชาชนมั่งคั่งลูกหลานเลย ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้เออ
ครับประมาณนี้ ก็
เออเห็นแบบว่ามีมุกพวกคำกลองคำกลอนอะไรด้วยใช่ไหมฮะพี่โอเลี้ยง
คำกลอนก็มี
ยังไงฮะ
อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนสายฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่รายการรู้หน้าไม่รู้วัยทางช่องเจ็ด เอช ดี เอ่ย
เอาอีก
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 เอาอีกเอาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อหมดมองมิตรมองมันหมูหมาเมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา
อ่ะ
เมื่อมอดมวยแม้หมูหมาไม่มามอง
เอาอีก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 
อันอ้อยตาลหวานลิ้นเราสิ้นซาก อารมณ์ปากหวานหูไม่รู้หายแม้นเจ็บอือหมื่นแสนนี่แคลงคลายเจ็บจนตายก็เพราะเหน็บเจ็บใจเอ้ย
เอาอีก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 
ปากเหวลึกอย่านึกว่าปากเหวตื้น ปากเหวลื่นอย่าหลงขนองไปลองผลัก ตกเหวหินปีนกระป่ายนั้นง่ายนัก
อ่า
ตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตาย
เอาอีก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 
หมดแล้วหมดแล้ว ปะโท
อาจจะมีอีก
ท่องมาแค่นี้แหละ
ต่อแค่นี้
เออ
พี่พี่เล็กปัจจุบันยังเล่นตลกอยู่ไหม
ยังเล่นตลกอยู่ครับ
อ่ะช่องทางการติดต่อและก็ติดตาม
ครับ ช่องทางการติดต่อก็ไม่ยากครับทาง Facebook โอเลี้ยงเชิญยิ้มก็ได้หรือจะเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ สี่ สอง ห้า เจ็ดครับพี่น้องครับ
ได้วันนี้ขอบคุณพี่โอเลี้ยงด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่โอเลี้ยง
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.